แล้วคุณเคยได้ยินชื่อ OSEC ไหมคะ OSEC ของเรามี Facebook ด้วยนะคะ และหากว่าใครที่ทำการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้ว ก็อาจจะเคยได้ยินชื่อหรือว่าได้ใช้บริการพวกเราบ้าง หากว่าคุณเข้าไปที่ OSEC หรือว่าเว็บไซต์ของ OSEC ค่ะ เราจะรวบรวมหน่วยงานต่างๆให้คุณดังนี้ มีทั้งหน่วยงานที่ให้บริการออกใบรับรองใบอนุญาตการส่งออก ทั้งกรมการค้าต่างประเทศ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมปศุสัตว์ หอการค้าไทย และสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย หน่วยงานที่ให้คำปรึกษาค่ะได้แก่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงพาณิชย์ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมการค้าภายใน กรมวิชาการเกษตร กรมประมง กรมการกงสุล กรมศุลกากร กรมควบคุมโรค และยังมีสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และสมาคมผู้รับการจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ และทั้งนี้ค่ะ ทางโครงการของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จของเรา ยังมีโครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ โครงการ One Stop Export Service Center OSEC Clinic โครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ การให้คำปรึกษาผ่านระบบประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ การให้คำปรึกษาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-consulting โครงการให้ความรู้ในรูปแบบของ e-knowledge ค่ะ และเรายังสามารถให้คุณได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้อีกด้วย และยังมีการให้บริการถามตอบทางออนไลน์ด้วยค่ะ ซึ่งโครงการทั้งหมดดังกล่าวนะคะ ท่านสามารถดูได้จากรายละเอียดเพิ่มเติมจากเอกสารแนบ ลองดูตามเอกสารแนบนะคะ ว่าวันนี้แฟ้มสีแดงที่เรามอบให้กับทุกท่านเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะจะมีกำหนดการสัมมนาและการให้คำปรึกษา มีเอกสารประกอบการบรรยายค่ะ แล้วก็มีแบบประเมินผลการจัดสัมมนา ทั้งนี้แบบประเมินของเราค่ะ อยากให้ทุกท่านใส่ใจในการให้ข้อมูลกับพวกเราสักนิดหนึ่ง เพราะเราค่ะอยากจะปรับปรุงและทำให้การสัมมนาของเรานี้ดีที่สุด เผื่อว่ามีโอกาสครั้งหน้าเราจะได้มีโอกาสในการพัฒนาให้กับทุกท่านต่อไปค่ะ และยังมีป้ายติดหน้าอกด้วยที่เป็นชื่อ participant ด้านหลังค่ะเราจะมีบัตรชิงรางวัล ซึ่งอยากจะให้ทุกท่านค่ะได้กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน และนำไปใส่กล่องชิงโชคณหน้าห้องลงทะเบียนค่ะ กล่องรางวัลของเราวันนี้ค่ะ เราอยากให้ทุกคนอยู่กับพวกเราจนจบงานในช่วงเย็นประมาณสี่โมงครึ่งโดยประมาณค่ะ เราจะมีโทรศัพท์มือถือวันนี้นะคะเอามาเป็นโมเดลก่อนตัวจริงไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ให้กับทุกท่านค่ะ เอ้ยไม่ใช่ให้กับทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นของใครบ้าง และยังมีหนังสือพิเศษด้วย หนังสือเล่มนี้ค่ะรวยด้วยภาษีจาก เอ อี ซี และ เอฟ ที เอ ค่ะ ผลงานของท่านอาจารย์สายันจันทร์วิภาสวงศ์หรือว่าท่านอาจารย์ที่จะอยู่กับเราเป็นผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ หากว่าใครนะคะได้หนังสือเล่มนี้ไปค่ะ เอาไปประกอบการใช้งานในธุรกิจ